วนตัวนี้หก
บ่เลขงวดวังหนึ่งไหม
ใส่ในบุญ
เลขงวดวังหนึ่งแหมสามหางแตกมันคือจังคักแน่แต่เป็นผมยังคิดว่าโอ้ยพ่อเซียนเงียบนี่ ย่างกี่ไร่ได้เป็นแสนนะว่าแสนสองแสนนะว่าเรามีกระสุน
นี่ละพ่อนะนี่ละ นี่
ยกมองเลยดิ
แล้วงวดก่อนมาว่าซั่นดอก
งั้นบ่
มันนี่ดิ เฮ้ยโมแมน
แม่นแม่น
86แต่ว่า
อันนี้8171อันนี้
นี่
เออเท่านั้นตัว
โอ้ว่าผิดเนาะ
นี่
เออ
ธรรมดาหนึ่งมันอยู่หลักสิบ
เออเจ้าก็บอกว่าเอาอันนึงไปไว้ทางหน้าเด้อ
เออ อืม
<laughs> หนึ่งอยู่หลักสิบ
แมนแมน หมอตอนจดลงสมุดเขียนเอา0กับ1ไว้หลักสิบอยู่พ่อ
อืม บัดลงอันนั้นน่ะ
เอาเลขวิ่งกับเข่าตัวนี้พ่อ
0กับ1เขาไว้หลักสิบอยู่ อืม
เนี่ยมันหลงเนาะ วันนี้ก็มีจังซี่แล้ววัน
งวดนี้ติ
นี่ มันก็มีสูงกับหนึ่งตัวบ่ฟาดจักเทียนี่
งวดนี้ได้ตัวเก่าซั่นบ่
ได้ตัวเก้าวันแต่ว่าตัวพี่มัน
อืม
ตัวประกบ
ตัวประกบ
มันมี95 96 05 06 19 15 16แต่ว่าสิตัด
เอาเป็นหยังคือกากบาทออกเจ้าซาจังซั่น
แล้ว
โอ้ตัดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มันดับแล้วเลข ว่างหัน2 2 5 9มันบ่มีเด้ว่างหัน
โอ้ ไอ้ว่าเลข ว่าผมซื้อได้เลขเจ้านี่กันซื้อสูตรเต็มซื้อทั้งเบิดนี่ให้ว่า บ่พลาดจักงวด บัดนี้ ละ งวดที่บ่ถูกแม่นไปตัดโตออกทิ่มนี่หั่น
<laughs> นี่เด้
เก่งเก่งมาได้อยู่ไปตัดอันนั้นทิ่ม
เนี่ยตัวมันออก <laughs> สัตว์ทิม <laughs> เนี่ย
งวดบางเดือนนี่คันบ่ตัดทิ่มมันเข้าบนล่างพุ่นบ่
เข้าบนล่างเข้าตัวนี้แล้วนี่
เออ
นี่
นั่นเด้
นี่ก็ตัดทิมเนาะตัดทิมนี่
เข้า 61กับ 171 นี่แหล้วงวดบางหนึ่งก็ได้
นี่ มาตัดจังสี่ออกก็มาตัดลักนี่ออกกัน
ดูบ่ได้แล้วติทั้งบนทั้งล่างน่ะ
นี่ตัดทิมนี่เหลือ1 2 3เหลือ4คู่
แต่ว่าคลิปแรกๆผมก็บ่เอาสูตรเต็มลงอยู่
เนี่ย วันนี้ก็ได้จังสี่แล้ววันนี้
เลขเก้าคู่คือเก่าบ่
นี่ตัวนี้แหละ
มันบ่หลายตัวเลขดำเก้าคู่นี่เนาะ
มันก็ได้ตัวเก่าละ เนี่ย
ได้ตัวเก่าติ
เนี่ยตัวนี้ได้ตัวเก่า
ใส่บัดนี้ตัดแล้วได้ตัวใดแน่พ่อบนตัวใดแน่ล่างบัด
ตัดแล้วก็ได้จังสี่แล้วเนี่ย
โอ้นี่โอ้นี่ตัดแล้ว
นี่
บนวิ่งงวดนี้บ่ให้วิ่งเนาะพ่อเนาะ
มาวิ่งแต่นี่
โอ้ให้วิ่งแต่ล่างมั่นใจทั้งล่างหลายกว่า
นี่วิ่ง1กับ5วันนี้
อืม
นี่
วันนี้เหลือเลขสามหางบ่บนน่ะ18 57กับ58แม่นบ่
เดี๋ยวเท่านี้ อันนี้มัน ว่ามันสิดับหมดแล้ว
ดับยังว่าบนดับยัง
ดับสองคือเก่า
บนดับสอง
โอ้บนดับสองคือเก่างวดมื้อนึงก็ดับสองนี่
ดับสองแต่ว่าหกดับบ่อยู่
อืม
มา ล่าง
อืมเดี๋ยวก็ยามันตัวว่าแต่จับคู่ถือ
ก็วิ่งหนึ่งกับศูนย์เนาะว่างั้น
ครับ
ครับ
ล่างมันก็มาฮอดบนฮอด ล่าง
วันนี้วิ่งหนึ่งกับห้า
วิ่งหนึ่งกับหา วันนี้ก็เสียน ตัดออกเลยตัวนี้มันก็ออกแล้วเนาะ
ครับ
นี่มันก็ดับเบิดแล้วนี่
ครับ
มันบ่มีศูนย์เนาะ96ติดหก
96 05 06นี่ติดดับเบิดแล้ว
ติดดับเบิดแล้วนี่
กับ16ความหมุนตัวนี้ออกแล้วโอ้16มันออกแล้ว
มันออกแล้วนี่ มันเหลือตัวนี้วันนี้ล่าง นี่
เดี๋ยวสามโตเลย
เหลือสามคู่หนึ่ง
สามคู่ สามคู่แขนแขนเลย95 19แล้วก็
15
15ล่างเหลือสามคู่
เหลือตัวนี้ นี่ อันนี้มาเพิ่มใหม่นี่
อันซุ่ม57 58 59กับ19นี่เป็นล่างแมันบ่
มันเป็นล่างแล้วนี่แต่ว่ามันก็ออกบนได้
เอาแล้ว05กับ09เดี๋ยวพอ
05กับ 09
เขียนตัวน้อยๆไว้หั่น
มันบ่มีดอกสิตัดทิ่มอยู่
เนี่ย
กันซะ
<laughs> กำลังสิเบิดอีก
เพราะว่าวันเสาร์มันบ่มีศูนย์
อืม
<laughs> บ่มี ขาดศูนย์ขาดหกนะ ขาดสามเนี่ยบ่มี
อืม อืม
บ่ห่างกับบ่มีจักตัว
ครับ
0กับ6กับ3เนี่ยคือเอาไปทิมเลย
เอาไปทิ่มเลยนี่
ครับบอมาบนบอมาล่างเนาะ
ตัวนี้ 6 3บ่มี มันมีสูตรมันอยู่เนาะ
ตามสูตร
ได้บุ นี่
อืม
วันเสาร์บ่มีบางหันมาบ่นี่ ไว้ซื้อตีนนี่รับกินเบิดนี่บางหัน
ล่างวิ่ง1กับ 5
ครับ ผู้ใดซื้อติดไอ้ เลขซุ่มนี่น่ะติ
เนี่ยซุมมันบ่มี
โอ
ตามวัน
้
บางหัน259บ่มีนี่
มันมีสูตรเลขดับไว้อยู่ตัวนี้
มีตามสูตรตามวันมันอยู่เนาะ
ครับ
ไฟตัวมันบ่ออก18มันออก17 4ตัวหันเนาะ
อืม
งวดก่อนมันก็ออก07งวดนั้นก็ออก96เนาะ
ครับ
วันนี้ตัวนี้บ่29กับ19เด้อนี่
หมายถึงจับคู่แล้วนะ นี่อิหยัง
<laughs> เนี่ย
โอ้
มันเคยออกเนาะ
พ่อข้างล่างนั่นคือ ไอ้อิหยังอันนี้สามตัวนี่สามแถวนี่
เรียกดับนี่เรียกบ่มี
อ๋อแต่ด้านบนนี่มีแม่นบ่
อืม
มีนี่
อืม
นี่360บ่มี ว่าห่างกับ259บ่มี
ครับ
อืม
นี่บ่มี <laughs>
บัดนี้เลขออกวันเสาร์บ่มี3บ่มี6บ่มี0
เออยังว่าตัดทิ่มเบิดแล้วนี่
โอ้นั่นเห็นบ่โอ้
ขออนุญาตเขียนให้ได้ว่าไม่มาวางเสียให้ได้สามตัวนี่สิได้จื้อให้แกลืม
โอ้
ไอ้ศูนย์นี่แหมศูนย์นี่แหม
063เนาะ
จ้ะ
ครับผมดับมาสั่น
ดับ
<laughs> เลขไม่มาเนาะ
ไม่มาบน
ครับ
เลข
บ่มานี่คือบ่มาบนล่างบ่พอคือเฉพาะล่าง
บ่มาบนล่างเลยนี่บ่มีจักเที่ยเล้ยนี่
โอ โอ้ยตัดออกไปได้3ตัวแล้วมันก็ง่ายขึ้นตัวเลขเนาะ
มันก็จังซี่แหล้วก็ตัดออก
อืม
ตามนี่แหละ
ครับ
ศูนย์ก็ บ่มีซ้ำยังตัวนี้บ่นี่ อันนี้ตัดทิ่มแล้วเด้อนี่
เนี่ย
ครับตัดทิ่มเบิดแล้ว
ตัดทิ่ม
แต่
ตัดเบิดทุกตัวแล้วใส่ละตัวสิเอานะ
เหลืออยู่ 3นี่
หืม
18 58 57ตัวนี้บน
บ่
เน้นตัวใดหลายพอ เน้นตัวใดหลายบน
มักตัวนี้ที่อยู่นี่ กับตัวนี้ร่อง
มัก 58กับ57เท่านั้น อืม
ล่างมักตัวนี้นี่
ข้างล่าง
ล่างมัก 95
สองคู่นี่
ข้างล่าง
ล่างมัก95กับ19
สี่ตัวมันมีตามวันตามสูตรเนาะ
อืม
อันนี้ว่าสิ มันก็ดับสองอีกเนาะ ดับสองบนอีก
เอาคักแล้วบัดนี้
ได้เท่านี้ดิ
ครับ คักแล้วคักแล้ว
มันมีหมองเปลี่ยนแปลงเด้อบัดนี้
ข้างล่างบ่วงบ่ตัวเพิ่นมัก
ครับ วงไว้นำแหน่เออว่านั้นสิลืม เดี๋ยวเราก็ค่อยมาฟังเลาเว้าไปเรื่อยๆ
มันออกอยู่ทางหน้าพี่เนาะ8เนาะ
ครับ
มี1981วันนี้
ครับ
มีเท่านี้แล้วเรียก
เอานี่แหละครับผมก็คือตัวเลขของพ่อเซียนเงียบนะครับผมประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นะครับผม บนพ่อเซียนเงียบกับไฮมา 18 57 58 ครับ ส่วน 72 กับ 82 นั่นพ่อเซียนเงียบบ่มักนะครับแต่ FC อยากเล่นก็เล่นได้ครับ ตัวเน้นของพ่อเซียนเงียบก็คือ 57 กับ 58 ครับ ดับบน 2มาทีล่างนะครับผม ล่างวิ่ง 1 รอง 5 นะครับผม จับคู่ก็คือ 95 19 29 15 ครับ ส่วน 05 กับ 09 ที่กากบาทไว้ พอเส้นเงียบบ่มักครับ แต่ถ้าทาง FC มักกะเล่นได้ครับผม เลขดับสนิท พ่อเซียนเงียบให้มากก็คือ063นะครับ ก็ลองพิจารณากันเบิ่งครับสำหรับตัวเลขของพ่อเซียนเงียบ บุญนำโชคหาไม่เป็นแนวทางไม่ได้หมายความว่าตัวเลขของพ่อเซียนเงียบจะถูก100%นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับเพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชค สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับ FC ครับขอบคุณครับ